ท่านผอครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาในศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชัยนาทเนี่ย ก็อยากจะทราบว่า เรามีหน้าที่เรามีภารกิจทำอะไรบ้างครับ
อ๋อศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวมีหน้าที่หลักนะครับผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีอย่างที่เราเห็นนะครับสำหรับให้เกษตรกรนะครับไปเพาะปลูกนะครับ
อ๋อ อ่า
นะครับ
นี่ครับ อันนี้คือเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เราเตรียมจะแจกจ่ายไปหาพี่น้องเกษตรกรถูกไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นข้าวพันธุ์ใหม่ที่เราผลิตนะครับเป็นข้าวพันธุ์กขหกสิบห้าที่เพิ่งรับรองพันธุ์ไปนะครับ
อ๋อ อ่าอ่า อ๋อ
ก็นี่เป็นข้าวอายุสั้นนะครับ
ครับ
อายุการเก็บเกี่ยวก็เก้าสิบห้าวันนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าดกเจ้าพระยา
อ๋อมันจุดเด่นของมันคืออะไรตรงนี้
นะครับ จุดเด่นก็คืออายุสั้นนะครับผลผลิตสูงนะครับแล้วก็เป็นข้าวพื้นแข็งนะครับ
อ่า ครับ
นะครับก็ผลผลิตถ้า ทำดูแลอย่างปานีตก็ ตันสองถึงตันสาม
ดูแลดีก็ผลผลิตก็มากขึ้นไปด้วย
ใช่ครับที่ความชื้นไม่เกินยี่สิบห้าเนี่ยจะอยู่ตันสองตันสามนะครับเนี่ยเป็นข้าวพันธุ์ที่รับรองใหม่นะครับ
อ๋อ อืม ครับผม อ๋อ อันนี้พัฒนาสายพันธุ์มานานหรือยัง
พัฒนาสายพันธุ์มาประมาณห้าปีครับ
ห้าปีแล้ว
ครับผม
เสียงตอบรับจากพี่น้องเกษตรกรที่เขาเอาพันธุ์ไปปลูกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ยังไม่นะครับตอนนี้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชัยนาทเนี่ยเพิ่งเริ่มดำเนินการนะครับตอนนี้เรามีเป้าหมายการผลิตจากกรมการข้าวเนี่ยประมาณสองร้อยตัน
อ๋อ ครับผม อ๋อ
ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ที่โรงงานนะครับโรงงานใหม่ของของของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชัยนาทอยู่
ครับผม อ่าอ่าอ่า ครับผมครับผม
นะครับ
ภารกิจหน้าที่ของเราก็คือการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพ แจกจ่ายไปให้กับพี่น้องเกษตรกร
ก็ ใช่ครับอีกอย่างหนึ่งเราก็ศึกษา
อืม อืม
ศึกษาแล้วก็วิจัยในเรื่องของกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับ
ครับ อ่า อ่า
เพื่อจะหาวิธีการที่ ดีๆนะครับไปเผยแพร่ให้กับเกษตรกรนะครับ
ครับผม อืม อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็เป็นให้บริการความรู้นะครับในเรื่องของกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับให้กับส่วนราชการภาคเอกชนแล้วก็สถาบันการศึกษา
ครับ ครับผม อืมอืม
นะครับส่วนหนึ่งก็มีสถาบันการศึกษาเนี่ยก็ส่งนักศึกษาเข้ามาฝึกงานอยู่เป็นประจำครับ
อืม ครับผม เวลาผมนั่งรถผ่านศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวแต่ละที่เนี่ย ผมก็เข้าใจว่าในแต่ละที่มันก็ต้องมีแค่แปลงนา มียุ้งฉาง มีโรงสีเล็กๆ เหมือนในความคิดของผม แต่พอได้เข้ามาสัมผัสจริงๆแล้วเนี่ย เห็นเป็นโอ้โห มีเครื่องไม้เครื่องมือ มีเป็นแบบโรงงานทันสมัยเลย อยากจะให้ท่านผู้อำนวยการเนี่ยอธิบายหน่อยว่าภายในศูนย์ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างและมีขั้นตอนในการผลิตยังไงบ้าง
อ๋อในในขั้นตอนกระบวนการผลิตของเรานะครับเราเราในเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราใช้กลุ่มผู้ผลิตเป็นผู้ดำเนินการผลิตให้
ครับ
นะครับก็มีการวางแผนมาประชุมที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับในเรื่องการวางแผนการเพาะปลูก
ครับ
นะครับว่าเพราะเราเป็นซื้อข้าวสด ซื้อข้าวสดมาอบลดความชื้นนะครับมันต้องมีแผนการเก็บเกี่ยวแต่ในแต่ละวันในแต่ละโรงงานเนี่ย
อืม ครับอืม อ่า
ข้าวเข้าได้ประมาณสี่สิบตันเราก็จำกัดให้เกษตรกรเกี่ยวประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบไร่ต่อวันนะครับก็คือวางแผนปลูกไร่ไร่ไร่กันไปเรื่อยๆก็โดยกลุ่ม
ครับผม
ประธานกลุ่มเนี่ยมา ประชุมประชุมแล้วก็รับแผนปลูกจากเจ้าหน้าที่ของศูนย์ไปก็ไปดำเนินการปลูกนะครับตั้งแต่ดูแลรักษาจนเก็บเกี่ยวนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่นักวิชาการเกษตรของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยออกไปติดตามควบคุมดูแลกับ
อืมครับผม
นะครับ
แล้วการทำงานของเราร่วมกับชาวบ้านหรือว่าเกษตรกรเนี่ย เรามีวิธีการทำงานร่วมกันยังไงครับผม
อ๋อเราใช้ประธานกลุ่มเป็นผู้ช่วยดูแลประธานกลุ่มคณะกรรมการกลุ่มในกลุ่มก็จะมีระเบียบข้อบังคับของเขา
อ่า ครับ
นะครับเป็นควบคุมของสมาชิกกลุ่มแปลงอีกทีนะครับก็ก็ช่วยแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่ในในการเข้าไปควบคุมกำกับดูแล
ครับผม ครับ อืมครับผม
นะครับ